ตัวโตก็คัดแยกออกมา อีกบ่อหนึ่งนะครับเราต้องใส่ใจกับเขาเพราะว่ามันจะกินกัน ให้อาหารเพียงพอแต่ว่ามันจะกินนะครับ กินกัน มีน้ำ ประมาณนี้ครับ ลูกกบตัวเล็กๆน่าเลี้ยงครับคลายเครียด ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้อยากเลี้ยงกบนะครับก็ เลี้ยงปลาหมอเทศในบ่อซีเมนต์ในท่อซีเมนต์นะครับ ก็เลยจะเตรียมไว้นะครับซื้อท่อมา ก็ท่อหนึ่งก็ประมาณสัก180ถึง200นะครับ แล้วก็มีด้านนู้นผมจะเลี้ยงปลาหมอเทศชุมพร ปลาหมอชุมพรแต่ตัว3อ่างนี่ก็3ท่อนี้ที่ซื้อมาก็จะมี ความกว้างมันก็ความสูงก็ประมาณ50เซน ก็ประมาณ100เซนนะครับก็สามารถเลี้ยงได้ ก็จะมาเลี้ยง กบแล้วก็เลี้ยงปลาหมอ นะครับเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ โรคภัยไข้เจ็บเยอะก็เลย คิดว่าเราต้องมีอาหารเพื่อบริโภคไว้ในบ้านก็เลย จะเตรียมโดยปกติแล้วผมจะเลี้ยง ปลาหมอนี่ใส่บ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็จะมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ท่อซีเมนต์ให้ชมนะครับก็เลี้ยงได้ครับทำท่อระบายน้ำได้นะครับผมล้างเรียบร้อยแล้ววันนี้จะปล่อยปลานะครับ ปลาที่ซื้อมาก็จากร้านทองพันปลาที่ไปซื้อ ที่ นะครับ เดี๋ยวไปดูปลาที่ร้านทองพันปลา ครับ ท่อที่ซื้อมาเพื่อที่จะเลี้ยงปลาหมอ ว่าจะลงบ่อละ200นะครับนี่ก็เตรียม นะครับ2ชุด ชุดหนึ่งก็ ประมาณ500นะครับด้านล่างก็จะเป็นฐาน แล้วก็มีช่องระบายน้ำประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อมา เพื่อที่จะเลี้ยงปลาหมอในบ่อ ที่เราที่บ้านพื้นที่น้อยๆนะครับ ซื้อมาแล้วก็นี่ครับ ก็ใส่ต้นกล้วยแช่ไว้สักประมาณ1 สัปดาห์ นี่ผมแช่ไว้แล้วครับได้2 วันละ เดี๋ยวจะลงปลาให้ดู นะครับอันนี้ก็แช่ ท่อนี้ก็หาซื้อได้ตามบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วก็ต่อนี่ครับตรงมุมตรงนี้ก็จะเป็น ตรงต่อข้อต่อตรงนี้เราก็เอาปูน ใส่ด้วย น้ำยากันซึมนะครับมันจะติดยึดแน่นดีแล้วก็มีช่องระบาย น้ำ นะครับด้านล่าง ก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้เตรียมบ่ออยู่ครับ ฝั่งโน้นก็มีอยู่3บ่อ ด้านโน้นก็จะเป็นผมจะเลี้ยงกบ ซื้อกบมา สักประมาณ500ตัวก็จะ2ท่อด้าน โน้นก็จะเป็นตัวเล็ก ถ้ามันตัวโตหน่อยก็จะแบ่งมาใส่ท่อตรงท่อที่3เนี่ยครับ ก็ผ้าคลุมแบบนี้ อยู่ที่บ้านแล้วก็ทำท่อระบาย ด้านล่างเช่นเดียวกัน เนี่ยครับบ้านเราพื้นที่น้อยๆก็เนี่ยวันนี้จะ ตอนนี้ก็เตรียมบ่อแล้วครับเพื่อที่จะเอาลูกกบ500ตัวแล้วก็ปลา หมอมาลงบ่อนี้ตอนนี้ล้างอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ลองติดตามดู สักประมาณ1สัปดาห์นะครับแช่ไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูตอนขั้นตอนการเอาปลามาลงครับล้างบ่อก่อน ประมาณ1สัปดาห์ครับ ก็หลังจากที่เรา แช่ต้นกล้วย ตัดต้นกล้วยใส่ประมาณสัก 5-6 วันครับก็ ปล่อยน้ำทิ้ง แล้วก็เอาน้ำที่จะเลี้ยงล้างทำความสะอาดบ่อก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่น้ำมันก็จะเป็นสีประมาณนี้ นะครับ2บ่อครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็ ล้างบ่อดีๆแล้วก็เอา น้ำ ที่มันเป็นเพราะว่าน้ำที่เราใส่นี่มันจะเป็นน้ำประปาแล้วก็แช่ ไว้สักคืนหนึ่งก่อนก็ได้ครับ มันมีคลอรีนเยอะแล้วก็ป้องกันปลาที่จะมาเลี้ยงผมจะเลี้ยง ปลาหมอเทศครับ ในส่วนฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นครับเอากบใส่แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับพร้อมๆกันนะครับ เลี้ยงกบด้วย ตัวที่เป็นต้นกล้วย ที่ทิ้ง ก็จะประมาณนี้แหละครับ ไม่มีระบายน้ำตรงนี้ นะครับล้างทำความสะอาดบ่อให้ดีครับ ประมาณนี้ มาซื้ออยู่ร้านทองตัวละบาท
ตัวละบาท20 ตังค์ค่ะ
นี่ นะครับ ดูหน่อย นะครับ ปลาหมอชุมพร เนี่ยครับที่ร้านทองพันปลาครับจำหน่ายปลา อันนี้บาท20ครับปลาหมอชุมพร อันนี้น่าจะเป็นปลาอะไร มีหลายปลา นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปเลี้ยงกัน ตัวนี้ก็เป็นกบ ที่ซื้อมานะครับตัวละบาทนะครับเนี่ย ตัวละบาทครับซื้อมาก็ใส่อ่างแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ เยอะครับอ่างนี้ผมใช้ใส่ประมาณ250ตัว นะครับ กบตัวใหญ่ แล้วก็คัดออกเดี๋ยวมันจะกินเพราะว่ามี3บ่อนะครับคัดออกมา ประมาณนี้ นี่คือกบที่ซื้อมาประมาณ1สัปดาห์แล้วครับตัวละบาท นะครับ ตัวโตแล้วอาหารก็อาหารเม็ดเดี๋ยวจะให้ดูอาหารเม็ด นะครับ ประมาณนี้ ผมก็เอาผักเนี่ยผักกระแยงบ้านเรานี่แหละมาใส่ ไว้ในอ่าง ประมาณนี้ ให้มัน ขึ้นมาบนดินบ้างนะครับมีน้ำบ้าง จะเป็นแบบนี้ ครับ ให้มันเป็นเหมือนกับธรรมชาติหน่อย มี2อ่างครับก็ประมาณนี้แหละ นะครับดูตัว ผักกระแยงมาใส่ นี่ ดูใกล้ๆครับดูบรรยากาศกบลูกกบซื้อมาตัวละบาท ประมาณนี้ สวยๆ ตัวโตก็คัดแยกออกมา อีกบ่อหนึ่งนะครับเราต้องใส่ใจกับเขาเพราะว่ามันจะกินกัน ให้อาหารเพียงพอแต่ว่ามันจะกินนะครับ กินกัน มีน้ำ ประมาณนี้ครับ ลูกกบตัวเล็กๆน่าเลี้ยงครับคลายเครียดอยู่บ้าน ก็ประมาณนี้ครับ เลี้ยงอาหารก็ให้เช้าตอนเช้าตอนเช้ากับตอนเย็นเม็ดเล็กๆครับโลละ30 ถึง 40 บาท นี่ กบ ดูบรรยากาศ ดูวิวกบ <laughs> เลี้ยงง่ายครับบ่อนี้ก็250ผมซื้อมาตัวละบาทครับ นี่ มันไม่กลัวครับ ถ่ายใกล้ๆให้ดู ประมาณนี้ครับ ในส่วนบ่อนี้ก็ผมคัดตัวใหญ่ออกมานะครับ คัดตัวใหญ่ออกมาครับ อันนี้ก็จะมีตัวใหญ่ๆคือใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ประมาณนี้ครับ มันก็ซ่อนอยู่ในนี้แหละ ตอนเย็นๆก็ให้อาหารตอนเช้าตื่นนอนขึ้นมาก็ให้ล้างบ่อง่ายๆครับ เป็นบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำล้างอาทิตย์หนึ่งก็ล้างครั้งหนึ่งเพราะว่าอาหาร กบเนี่ยมันจะมีกลิ่นหน่อยนึงครับล้างบ่อยๆมันจะได้ไม่มีเชื้อโรคไม่มีโรคภัยก็ไม่มีนะครับ ล้างบ่อยๆ นี่ครับปลาหมอเทศที่ซื้อมาจากร้านทองพันปลานะครับ ตัวละบาท20 ตังค์ครับผมซื้อมาก็400 บาท4ถุง ก็แถมบ้างนะครับเป็นตัวเล็กๆเป็นปลาหมอชุมพรครับปลาหมอก็จะว่าจะใส่อ่าง2อ่างเดี๋ยวเราไปดูกันพอดีผมพักไปแล้วประมาณ10 นาทีครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากัน บ่อเนี่ยผมล้าง ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วประมาณ 5-6 วันเอาต้นกล้วยตัดแช่ไว้แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วเตรียมน้ำไว้แล้วนะครับจากนั้นเราก็เอาปลาไปปล่อยครับ ครับมาปล่อยปลาหมอเทศหมอชุมพรครับ เนี่ยครับเราพักไว้แล้วประมาณสัก10 นาทีแล้วก็ปล่อยเลย นะครับ ประมาณนี้ มันได้ถุงหนึ่งประมาณสัก70 ตัว เพราะว่าซื้อตัวละบาท20ครับ ก็ยัง ดูยาวๆครับ ประมาณนี้ แล้ว อีกถุงหนึ่งครับ เราพักไปแล้ว10 นาที แล้ว เนี่ยครับตัวเล็กๆอาหารก็ให้ตอนวันแรกก็อย่าเพิ่งให้กันแล้วกันครับตอนเย็นก็ให้พักผ่อนก่อน ดูบรรยากาศไปครับประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นอาหารครับโลละ30 บาทเม็ดเล็กๆประมาณนี้ครับ ก็ให้ตอนเช้าตอนเย็นนะครับซื้อมาโลละ30ผมซื้อมาโลนึง ก็คำนวณดูว่าเวลาเอาให้อาหารปลาเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันกินหมดไหมถ้ามันไม่หมดมันทำให้น้ำมันเน่าเร็ว ก็ระมัดระวังนะครับ นี่ครับตัวปลาอย่าเพิ่งให้อาหารครับพอปล่อยแล้วเราก็ดูสังเกตได้ พื้นบ่อเนี่ยผมเคลือบด้วยปูนที่มันมีผสมกับ ปูนผสมกับตัวน้ำยากันซึมมันจะทำให้ซึมนะครับลอง เราก็ไปหาซื้อได้แล้วก็ เป็นแนวทางในการเลี้ยงปลาหมอชุมพรนี่ครับ เพราะว่าเราต้องแช่ไว้ก่อนที่ผมจะให้ดูแล้วนะก่อนหน้านั้นอีกบ่อหนึ่ง นะครับประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือลูกปลา นี่ครับ มันก็จะอยู่ได้ อาหารก็จะเพิ่งให้ส่วนแรกสักระยะหนึ่งก็ให้ครับ อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่ง ประมาณนี้ นะครับเราก็ ให้อาหารก็เหมือนกับที่ผมพูดก็คือให้แล้วก็ดูว่ามันหมดไหมถ้ามันไม่หมดก็มันจะทำให้มันน้ำเน่าเร็วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็หาซื้อได้ครับท่อประมาณนี้ครับเนี่ย วันนี้ก็มาแนะนำการเลี้ยงปลาหมอชุมพรแล้วก็กบ กบบ้านเรากบพันธุ์สีทองกบบ้านพันธุ์บ้านเรานี่แหละครับ ตอนเย็นแล้วก็หาผ้า มาปิดผ้าแหยงบ้านเรานี่แหละมาปิดไว้นะครับ ประมาณนั้นครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับวันนี้มาดูการเลี้ยง กบ แล้วก็เลี้ยง ปลาหมอชุมพรในบ่อซีเมนต์นะครับแบบเลี้ยงง่ายๆบ้านเรานี่แหละก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับจะอัปเดตให้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับครับสวัสดีครับ